โอ้โห
สาตั้มสวัสดีครับ สัปดาห์นี้พวกเราได้รับเกียรติเป็นช่องแรกที่จะพาทุกคนไปชมคฤหาสน์สุดหรูของพ่อค้าออนไลน์วลีเด็ด แม่ฉันต้องได้กินกุ้ง
แม่ฉันจะได้กินกุ้ง ลูกฉันจะได้กินกุ้ง
เงินขายปลาสร้างบ้านหลังนี้ ผมนึกว่าผมกลับไปอยู่ในหมู่บ้านตัวเองก็ได้ตอนนี้ดูดิ
ที่สร้างรายได้มาแล้วกว่าหลักร้อยล้าน นอกเหนือจากนั้นนะครับเรายังจะได้สอนบังฮาซันตกปลาเป็นครั้งแรก
นั่นแหละ นั่นไง นั่นไงวัด
โดน
เอาปัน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 
สอนเขาอิเคจิเมะเพื่อยกระดับวัตถุดิบทะเลไทยด้วย จะสนุกขนาดไหนไปชมกันนะครับ สาระตั้มสวัสดีครับสำหรับเอเจนซี่ AE สปอนเซอร์และลูกค้าที่น่ารักทุกท่านที่สนใจอยากร่วมงานกับสาระตั้มนะครับ ตอนนี้เรามีข่าวดีมาบอกเพราะว่าสาระตั้มและทีมงานจะเดินทางไปถ่ายคอนเทนต์มากมาย unseen สุดๆ กว่า 5 ประเทศทั่วโลกนะครับแล้วเราจะทำแพ็กเกจสุดพิเศษ ราคาสุดพิเศษสำหรับทริปเหล่านี้ด้วย สามารถถ่ายทั้ง tie-in รีวิวแล้วก็นำเสนอเนื้อหา sponsorship มากมาย สนใจติดต่อทางนี้เลยนะครับ แล้วเจอกันครับ
เดี๋ยววันนี้ก็ลองมาฟังเรื่องราวความสำเร็จด้วยว่าจากชาวประมงบังฮาซันใช้วิธีไหนถึงไต่เต้าขึ้นมาเป็นพ่อค้าที่สร้างรายได้ปีละเป็นหลัก100 ล้านบาท100 ล้านบาทนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องคำถามว่าวันไหนคือวันที่เราได้จับเงิน100 ล้านนะ
ปีแรกนั้นผมขายได้90 ล้าน 90 ล้าน
แรก90
ใช่
จุดเด่นของอาหารทะเลแห้งของบังฮาซันคืออะไรครับ
สดใหม่คำว่าสดใหม่ของผมหมายถึงว่าทำเสร็จใหม่ หมดทุกวันไม่มีเหลือ
แต่ว่านอกเหนือจากนี้เนี่ยเรามี challenge ที่พี่บังฮาซันท้าให้เราคิดเมนูจากผลิตภัณฑ์เขาด้วย
ทั้งวันทั้งคืนนอนวัน2 ชั่วโมงลุยหาปลาต้องหาวัตถุดิบเองเหมือนคนบ้าแบบเฮ้ยกูจะหนีจากความจนได้ เพราะเราไม่มีต้นทุนของชีวิตเราก็เลยต้องหาต้นทุนของชีวิตให้ได้
ขออนุญาตถามได้ไหมครับเจ๊งไม่กี่ครั้งละเจ๊งไม่กี่ครั้งละ
ได้ครับ ครับ
สาวสวัสดีครับกลับมาอีกหนึ่ง EP กับพี่บังฮาซันนะครับ
ครับผมแม่ฉันต้องได้กินกุ้ง แม่ฉันต้องได้กินกุ้ง
พ่อค้าออนไลน์ที่สร้างรายได้หลักร้อยล้านร้อยล้านร้อยล้าน จากอาหารทะเลแห้งมาแล้วนะครับอาหารทะเลแห้งบังฮาซัน
ครับผม
EP ก่อนเรียกว่าทำให้เห็นเราว่าของเขาดีจริง และนอกเหนือจากนั้นนะครับ เราจะมาสอนบังฮาซันวิธีการอิเคจิเมะ
ได้ครับ
ถนอมเนื้อปลากระพงให้เป็นซาชิมิเกรดด้วย อันนี้เป็นน้ำทะเลใช่ไหมครับ เป็นน้ำกร่อย
ใช่ครับใช่ครับ
ตีเข้ามานะครับ เป็นน้ำป่าโกงกางธรรมชาติ เขาบอกว่าบ่อเนี้ยเขาตกปลาไม่ได้ ใช้เหยื่อสดมันไม่กิน เดี๋ยวผมจะลองใช้เหยื่อปลอมตีดู
ใช่ ได้ครับได้ครับอย่าปลอมตี
ผมว่าสบาย
ไม่กินมั้ง
ช่องตกปลาเบอร์หนึ่งของประเทศแค่นี้
เฮ้ยเฮ้ย
เมี่ยง
โอ้โหยโอ้โห
เมี่ยง บอกแล้วบอกแล้ว
ย อะไรจะเร็วขนาดนั้นเลย
อะไรโอ้ หลับตาก็ตกได้
น้ำหนักเท่าไหร่ได้ฮะ
ไม่ใหญ่มากครับ
ไม่ใหญ่มากนะ
มาครับ ประมาณโลกว่าโลได้ครับโลหนึ่ง
โลกว่าใช่ไหม
สวิงหน่อยครับ เชฟโจ้วางยาผมอีกแล้วไม่เอาสวิงมา เรียบร้อ
เรียบร้อย
ยใช่
โอเค
โอเคสาระกันสักหน่อยดีกว่าไหมครับ ขอโบก้าหน่อย
ได้ครับเอาสาระ
ขออนุญาตครับ
เท่าไหร่ได้โลกว่า
ตัวนี้ไหนลองชั่งดูนะครับ
อ๋อมีที่ชั่งด้วย
ใช่ประมาณ2 ปอนด์ครึ่ง ประมาณโลหนึ่งครับ
อ๋อโลนึงนะ
ปลากระพงขาวนะครับหรือภาษาอังกฤษเรียกว่าเป็น
ครับ
Asian Sea Bass นะครับต้องเรียกว่า Asian เพราะว่า
เอเชียน
ถ้าเกิดเป็น Sea Bass ปกติในตลาดโลกเนี่ยมันจะเป็นปลากระพงของยุโรปหน้าตาจะไม่แบบนี้นะครับ
อ่า
ชื่อวิทยาศาสตร์เขา Lates calcarifer นั่นเองนะครับ เป็นปลาที่พบได้เยอะในแถบ
อ๋อ
Southeast Asia และออสเตรเลียนะครับ เอกลักษณ์คือสามารถอยู่ได้ทั้งสองน้ำ
อืม
ทั้งน้ำจืดและน้ำเค็มนะครับเอกลักษณ์เนื้อน่าจะเคยทานกันอยู่แล้วเนาะ
อืม อ่า ครับครับ
เอาไปเผาก็อร่อยทอดก็ดี
อืม
นะครับแต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดมาจากแหล่งน้ำสะอาดเราอิเคจิเมะอย่างที่เราจะสอนบังฮาซันวันนี้เนี่ย
อืมอืม
เราสามารถทำปลาดิบเป็นปลาเนื้อขาวคุณภาพดีได้เช่นกันนะครับ
อืม อืม
ระหว่างนี้เรามาสอนบังฮาซัน
ใส่ล่างเหรอ อ่า
ตีเหยื่อปลอมหน่อยดีไหม
ได้
เผื่อได้เยอะสักตัวโอเคครับมา
เอาตีมาได้ไหม
รอกสปินนะครับอย่างแรกเราเช็คเบรกก่อน
อ่า
เบรกเนี่ยหมุนตามเข็มนาฬิกา
อ๋อ อ๋อนี่เบรก อ่า
นะครับจะยิ่งแน่นขึ้นสวนเข็มนาฬิกาจะยิ่งอ่อนลง
ครับ
นะครับ
อืม
ปลาขนาดไม่ใหญ่มาก เราไม่อยากให้เบรกแน่นเกินไปไม่งั้นเดี๋ยวปากเขาจะขาดได้นะครับ
อ๋อ
ปรับสายขึ้นมานะครับ
อ่า
ทีนี้เวลาตีเบ็ดเนี่ยเราหันองศาของรอกเนี่ยมาตรงนี้ก็ทำเหมือนไกปืนนะครับเปิดอย่างนี้
อืม อ่าอ่าอ่าอ๋อ
แล้วทีนี้ก็เปิดหน้ารอก
อ๋อ
ทีนี้เราก็เหวี่ยงยกไปข้างหลังนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ข้ามหัวไปเบาๆแล้วก็ปล่อยนิ้ว
อ่า อ๋ออ่า
ในขนาดนั้น พอปล่อยเสร็จปุ๊บปิดหน้ารอกกอช้าๆปลาบ่อเนี่ยมีนิสัยก็คือถ้าปกติเขาชินกับการกินอาหารเม็ดเนี่ยเขาจะไม่กล้าดุเดือดมากกอช้าๆถ้ามีอะไรรู้สึกกระตุกเนี่ยเราวัดเบาๆแค่นี้ติดละคราวนี้ก็ค่อยๆเยอะเข้ามา
ครับ
ครับเชิญ
อืม อืมระวังนะตากล้องนะ
ไปแล้วมา
วัดเบาๆใช่ไหม
มือด้านนี้ไว้ตรงนี้ดีกว่าครับแล้วก็มือนี้
อ๋อ
พอเคบก่อนจะเอากินแล้วกินแล้วเอากินแล้วกินแล้วไม่อยู่
โง่ยอ่ะ
มาอยู่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ตีอีกรอบครับตีอีกรอบพี่บังฮาซันครับผมแนะนำหนีบตรงจักรแร้ดีกว่า
นี่ไหมเนี่ย
ให้มันยาวแต่ว่าตีก่อนตีก่อน นะโอเคมา ช้าๆครับมีใครกัดไหม ลองเคาะยกลองเคาะยกปล่อยยกปล่อยเบาๆก็ได้ครับสร้าง action หน่อย
ไม่มีอะไรกัดเลย
ลองอีกรอบลองอีกรอบ
เอ้ยทำไมอันนี้ เพราะว่าตูดลายหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ตกปลาไม่เคยกินเลย
รู้สึกอะไรกระตุกบ้างไหมครับไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีเลย
ยกหน่อยพี่ปันยก
ตกปลาไม่เคยกินเลย ไม่มีอะไรกัดเลยไม่มีอะไรกัดเลย ได้ขวาก็ได้ ไหนเนี่ย เอา
ปลากินเบ็ดแล้วครับวัดเลย
กินแล้วเหรอ ปลาว่ามาหลักอ่ะ
ติดหลัก
นะมองไม่เห็นอ่ะ งั้นคุณตั้มตกได้เลยอ่ะ เฮ้ยอัลละหลุด ติดแล้วหลุดต้องพรึบพรึบพรึบทีหนึ่ง เอามาครับคนละคันแล้วครับ
รถเลยครับ
เอาแล้วครับ กับเซียนกับเซียนเขาวันนี้ตกกับเซียนหมุนเบาเยาเหรอ หมุนเยาๆเนาะ โอ้ไปทางนู้นเลยลาวโหล
เดินมานี่ครับเดินมานี่เดี๋ยวติดหลักอีกครับมีปลาอีกเยอะแค่ไหนครับเนี่ย
เป็นเกือบพันเหมือนกันนะครับ
โอ้ยเยอะ น่าจะกินง่ายกว่านี้นะ
มันตื่นแล้วมั้งปลาไปอยู่ตรงนู้นมาแล้วมันจะไปเล่นน้ำตรงนู้น
งั้นเราปิดก่อนก็ได้ครับ
ใช่ปิดก่อนดีกว่า
นิชเดอธานี หมู่บ้านไลฟ์สไตล์ครบวงจร พร้อมย้ายเข้าทั้งเช่าและขาย
ลากรอบบ่อแล้วครับ มันต้องติดสักทีนะ จะทำยังไงดี เอาอ้วนเลยวะลงอ้วนวะ
มาลองทำเลข8ได้ไหมครับ ม้วนเลข8วนเป็นเลข8แต่ต้องอยู่ในน้ำครับเดี๋ยวต้องอยู่ในน้ำ บังฮาซันต้องตกปลาได้
ไม่ได้เลย
ต้องเอาให้ได้ โจ้ลองดิไม่ง่ายนะ
เอาพี่โจบนเรือไม่ได้สร้างผลงาน
มาตรงนี้ก็เหมือนเดิมอีก
โจ้ได้ปลาสักตัวเรือ
ไปดูลูกพี่หน่อยลูกพี่เป็นอะไรเนี่ย
เป็นคนอ่อนครับ
ลุกให้ได้ก่อน ลูกพี่คุณเป็นอะไรครับ
สมอยสมอย
โอ้ยหาความรักความเมตตา
ลองไปตกบ่อนู้นดีกว่าพี่โจ
ครับ
ตกบ่อนู้นเลยวะ
ได้
บ่อนู้นไม่ยอกมันที่ไง
อ๋อ
มาไปบ่อนู้นได้บ่อนู้นซิงอยู่
กินมาเนาะนี่น้ำเปิดด้วยเนาะ
เชฟโจ้เชฟโจ้มาฝากใครหน่อย โอเคครับพี่บังฮาซันจะตกปลาได้พี่ต้องเอาเหยื่อลงน้ำไม่ได้ก่อน ปลาอยู่นี่เอง
พี่เข้าเนี่ย
ข้างหน้าเนี่ยข้างหน้านี่เอง
บังครับ นั่นแหละนั่นไง นั่นไงวัด นั่นไงวัด โอ้
ลากใหม่
วัดไม่ทันวัดไม่ทันเรียบร้อย
วัดติดแล้ว
โอ้ยหลุด
ตรงนี้หน่อยครับ องศาพอพี่ตั้งอย่างนั้นมันอะ โดน
เอาปัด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 
ค่อยๆครับใจเย็น
ละมาละมาละมา
ค่อยๆค่อยๆ
มาแล้วมาแล้ว
ค่อยครับใจเย็นไม่เป็นไร
มาแล้วมาแล้ว
ค่อยๆค่อยๆ
เอามาแล้วตัวแรกของบังฮาซัน
ตัวแรกเลยเนี่ย
มา
เราใช้มืออย่างเดียว
ขอผ้าเป็นความทรงจำหน่อยอะครับผมถือให้
ใช่ ใช่
นี่
โอเค
กระพงขาวตัวแรกของพี่บังฮาซันนะครับ โอเคงั้นตัวนี้ครับจะเป็นตัวที่เราจะสอนพี่บังฮาซันวิธีอิเคจิเมะเป็นตัวแรกเช่นเดียวกันนะครับก็ขออนุญาตนะครับ
ใช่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 ครับได้ครับ
ขอบคุณที่ ถ่ายชีวิตเป็นวิทยาทานและเป็นอาหารพวกเรานะครับผม
เป็นอาหารให้เรา ใช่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 
ลุย โอเคครับเดี๋ยวเรามาสาธิตวิธีอิเคจิเมะ
ครับ
ให้บังฮาซันฟังกันนะครับก็ถือว่าเป็นวิทยาทานนะครับอันนี้อาจจะต้องเซ็นเซอร์กันเยอะหน่อยเพราะมีทั้งเลือดนะครับแต่อันนี้เราออกตัวแล้วว่ามันเป็นการปิดชีพปลาให้ทรมานน้อยที่สุดนะครับเราจะใช้เหล็กแทงนะครับอันนี้ของไคจินผมเตรียมผลิตออกมาเพื่อทั้งขายและบริจาคทีนี้ปลากระพงเป็นปลาที่หัวค่อนข้างแข็งอาจจะต้องใช้องศาและแรง
ได้ครับ ครับ อืม ขออันหนึ่งดิ อืม
เราพยายามแทงไปที่ ตรงนี้นะครับที่เหมือนคล้ายๆแบบจุดบุ๋มเนี่ยจะเป็นจุดที่ตรงไปเป็นเส้นประสาทเขา
อ่า อ่า อ่า
ปลาบางชนิดเราเข้าตรงอย่างนี้เลยก็ได้
อ่า
แต่บางทีเพราะปลาไทยหัวแข็งก็จะลงประมาณ45องศาไปตรงนี้
เออเออเออ
แล้วก็จิ้มไปให้เจอสมองก็ค่อยกดลงอ่ะต่อเอ็มครับสาธิตอันนี้ต้องใช้ความชำนาญพอสมควรครับ
เออ เออ อู้แล้วก็
นะครับปึ๊บโดนละ
โดนแล้วอ่ะ
ใช่ครับเนี่ย
นั่นโดนแล้วอ่ะอู้เลือดออกเลยอ่ะ
เวลาเห็นข้อกระดูกกลางของปลานะครับมันจะมีเส้นบนกับเส้นล่างเส้นล่างคือเส้นเลือด
เออเออ เออ
เส้นบนคือเส้นประสาทการทำลายเส้นประสาทเนี่ยมันชะลอระบบย่อยสลายของเนื้อปลา
อ๋อ
ทำให้เนื้อปลาเน่าช้าลง จะค่อยๆย่อยสลายช้าลงนะครับเราค่อยๆวางลวดตรงไปถ้ามันโดนนะครับเส้นกล้ามเนื้อจะกระตุกเอง ได้ไงอันนี้ครับเดี๋ยวลองให้บังฮาซันจับ
อืม
นะครับถ้าเกิดโดนเนี่ยมันจะรู้สึกอย่างนี้
โอ้ ขึ้นไปเลยเหรอ
นะฮะ กล้ามเนื้อจะกระตุกไล่ไปถึงจนถึงหางครับ
โอ้นุ่งกล้ามเนื้อกล้ามตัวตกเนาะ
ใช่ก็จะอยากจะทำลายเส้นประสาทครับแค่นี้แหละสุดแล้วดึงเข้านิดเดียวครับ
อ่า
ให้กล้ามเนื้อหยุดกระตุกก็ดึงออกทีนี้นะครับเราอยากที่จะเอาเลือดออกนะครับ
อ่า อืม เออเออเออ
เราจะตัดเข้าหาหัวใจปลา
อืม
เปิดเหงือกอย่าตัดอย่างนี้นะครับแผลจะใหญ่
อืม อืม อืม
เราจะตัดตรงอย่างนี้เข้าเส้นเลือดนิดเดียวนะครับออกแล้วครับโอเค
อืม อืม ออกแล้วออกแล้วเป็นกองแล้ว
ทีนี้เราก็จะเอาปลาแช่ในน้ำทะเลนะครับยิ่งเป็นน้ำวนจะยิ่งดี นะครับแล้วก็ปล่อยให้เลือดเขาไหลออก ดังนั้นเนี่ยการอิเคจิเมะ 1ทำให้ปลากินดิบได้สะอาดขึ้นปลอดภัยขึ้น 2 เก็บถนอมได้นานขึ้นโดยไม่เสียการตัดหางตรงนี้ครับจะทำให้เลือดออกดีขึ้นด้วยเดี๋ยวเราจะเปิดหางให้เห็นนะครับว่าจุดที่เราไล่ลวดไปเมื่อกี้มันคือตรงไหนเห็นไหมครับที่บอก
เชฟลงมือแล้วครับ
มันมีแกนกระดูกกลางตรงกลางมีเส้นรูเส้นล่างนะครับเส้นนี้นี่คือเส้นเลือดอันนี้ไม่เกี่ยว
อ๋อ อ๋อ อ๋อไม่เกี่ยว
เส้นบนคือเส้นนี้นะครับด้านบนตรงนี้คืออันนี้แต่เราต้องไล่เข้าฝั่งนี้นะครับเส้นเลือดอยู่ตรงนี้พอทยอยใส่เข้าไปเนี่ยมันทะลุไปจุดเดิม
อ๋อ อ๋อ เหมือนกัน อ๋อก็คือแยงทางด้านหลังก็ได้
ได้แต่อย่างที่บอกครับผมจะไม่หั่นหางถ้าผมทำกลางทะเลเนื่องจากว่าเราทำอย่างนี้เสร็จ เอาไปใส่ถังน้ำแข็งมันมีความชื้นมันไม่เหมือนตู้เย็นที่
อ๋อ
ลมมันแห้ง
อ๋อ
กลับมาไอ้แผลตรงนี้จะเริ่มเน่าก่อนก็หลักการประมาณนี้ครับในเรื่องของการเอาเลือดออกจากปลาก็เป็นศาสตร์ที่ผมเคยสงสัยว่าทำไมปลาที่ญี่ปุ่นเสิร์ฟเป็นซูชิในร้านอาหารภัตตาคารดังๆทำไมมันไม่เหม็นคาว
อืม อืม เออ
สรุปมันไม่ใช่ชนิดปลามันเกี่ยวกับเทคนิค เขาทำอย่างนี้ในเรือตลอดพัน
ทำไมปลาบ้านเขาราคาดี
ใช่นะฮะ
สาเหตุมันคือจากนี้ไม่เกี่ยวกับตัวปลาขอให้เป็นปลาทะเล
ตัวปลา ก็เกี่ยวบางส่วนแต่โดยส่วนใหญ่แตกต่างเยอะคือปลาไทยเท่าที่เราทำมาก็แทบจะไม่แพ้ถ้าทำแบบนี้
ไม่แพ้ปลาต่างชาติ
ใช่ครับก็เป็นความตั้งใจของพวกเราที่อยากจะยกระดับให้กับท้องทะเลไทยนั่นแหละ
อืมโอ้โหสุดยอดสุดยอด
ใช่ รถประจำตำแหน่งอะฮะรถไปประทุนรถไปประทุน
ใช่
กี่แรงม้าครับ
ใช้รถนี้แหละ 2,000 แรงม้า
2,000 แรงม้า2 ล้านแรงโม้เฮ้ย
2 ล้านแรงม้าใช่ทุ่งนาแดนนี้
เฮ้ยเหมือนจะเสียงดีนะเหมือนจะเสียงดีนะ
อย่างดีอะ เดี๋ยวเพลงไม่เป็น พากหนังได้อย่างเดียวแน่นอนนี่ก็สิ่งที่เกิดขึ้น
นี่ นี่ พากหนังได้ด้วย
เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่บ้านของบังฮาซัน เฮ้ย มันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากยามเย็นแบบนี้ เราเดินทางด้วยสายของพอดี ตรงไปข้างหน้า ด้วยความเร็ว 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
พูดเหมือนไงวะนะเนี่ยโอ้
ดูแต่
ย
ใช้เงินขายปลาทำไปเรื่อยๆไง
โอ้โห
ว่าเรากู้เงินธนาคารไม่ได้เขาไม่
ใช้เงินขายปลา
ใช่ครับ
สร้างบ้านหลังนี้
ใช่ครับ
ผมนึกว่าผมกลับไปอยู่ในหมู่บ้านตัวเองก็ได้ตอนนี้ดูดิโอ้โห
คือแบบว่าพอไปกู้เงินธนาคารแล้วก็ไม่ให้ผ่านเราตอนนั้นไม่มีเครดิตบ้านออนไลน์ก็ไม่น่าเชื่อก็เลยเอ้าทำเองไว้ขายปลาไปเรื่อยๆ
โอ้โห ขายปลาสร้างบ้าน
ครับ
นี่กี่พื้นที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
1 ไร่ครึ่งครับ
1 ไร่ครึ่งตัวบ้านพื้นที่ใช้สอยกี่ตารางเมตรครับ
700ได้มั้งครับ
700 ตารางเมตร700 ตารางเมตรกี่ห้องนอนครับเนี่ย
ประมาณ9ห้องนอนประมาณนั้น
9 ห้องนอน
บางน่าจะสร้างไว้เผื่ออนาคตอีก
ใช่ครับ
4-5 คนต่อท้าย
ใช่ ใช่ลูกด้วย
อย่าเอาความคิดตัวเองไปใส่หัวเขาแอบ
ยากไงเลย
เผยแบบสุดที่ราคาคร่าวๆได้ไหมหลักเท่าไหร่
ก็ตอนนี้30ยังไม่เสร็จ30ยังไม่เสร็จ
30 ได้เท่านี้
เท่านี้ออกส่วนครับนะ
โหดมากก็ด้านหลังที่เห็นอยู่นะครับเมื่อกี้ทีมตากล้องผมถามว่าอันนี้ห้องไลฟ์สดขายของใหม่เหรอ
ครับ ครับเป็นความฝันครับอยากมีโรงรถครับอยากมีโรงรถครับ
ฮะ โรงรถ เพราะว่าต้องเป็นสายชอบรถเหมือนกัน
ใช่ครับ
ชอบรถสไตล์ไหนครับ
ชอบทุกค่ายครับ
เราดูค่าย
ที่มีถ้ามีตังค์ซื้อได้ก็ซื้อแต่ละเอาที่เราจำเป็นก่อนดีกว่า
โอ้นี่ก็สไตล์บ้านถือว่าเป็นสถาปัตยกรรมสไตล์แบบออก modern นะครับแล้วก็ดูแบบเนี้ยบออกแบบเองด้วย
อันนี้ผมออกแบบเอง เพราะว่าออกแบบไปเรื่อยๆแล้วก็ทำไปด้วยเพราะ
อ๋อ
เราไม่มีตังค์ตอนแรกคือตังค์มีไม่เยอะแล้วก็ทำไปทีละนิดทีละนิด แล้วก็
คุณใช้คำว่าไม่มีไม่ได้แล้วครับไม่ได้คุณใช้ไม่ได้แล้วแต่ผมเห็นว่าภูมิใจแทนนะแล้วมันเป็นความสำเร็จที่มีเงาเต็มๆอ่ะ
ครับ
ครับ
เห็นเลยว่าเริ่มจากตรงไหนมายังไงจากวันที่ไม่มีอะไรโตขึ้นมาผมว่าคุณพ่อคุณแม่คงภูมิใจ
ครับ ได้ครับได้ครับ
ขออนุญาตครับพี่บังฮาซันอายุเท่าไหร่เอ่ย
32ครับ
เป็นน้องผมเหมือนเนี้ย
ใช่ครับ33เกิดปี 33
สุดยอด ผมเกิด32รุ่นเดียวกัน โอ้โหถือว่าเป็นชายหนุ่มที่ประสบความสำเร็จไว
ครับ
มากๆเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
ตัวบ้านเรายังไม่เสร็จดีอาจจะยังชมไม่ได้แต่ว่าเห็นผมแอบได้ยินเสียงละ
ครับ ครับ มีสวนใช่ครับ
ได้ยินเสียงตกแล้ว
ขออนุญาตไปชมสวนหน่อยได้ไหมครับเชิญครับเชิญ
ได้ครับ ได้ครับ
อ๋อถึงบางอ้ออีกแล้ว
เอาออกแล้ว
30เมื่อกี้คือหลังนี้นะพี่
หลังนี้เป็นคำสัญญาที่ผมเคยให้ไว้กับเพื่อนคนหนึ่งเขาเคยช่วยเหลือผมตอนผมอยู่กรุงเทพสัญญาไว้ตั้งแต่ตอนนั้นถ้ากูมีนะเดี๋ยวกูจะเอามาอยู่กับกู
นะ ไม่เป็นวัวลืมตีน
ใช่ครับ
ซื่อสัตย์ต่อคำพูด
ผมตอนนี้ผมทำการสัญญาทุกคน
อันเนี้ย ลูกผู้ชาย อุ้ยผมอยากมีสวนอย่างนี้ที่บ้านบ้างอ่ะ ไอ้
<laughs>
ป้าถ่ายไว้เยอะๆเลยถ่ายวนเลยผมอยากทำอย่างนี้ที่บ้านไม่ได้พูดเล่น บังฮาซันนะผมขอก๊อปไอเดียนะ
เอาเลยครับ
เอาไปทำต่อนะ
ผม
อย่างนี้หมดเยอะไหมถามได้เลยไหม
ตรงนี้นะครับก็ประมาณก็ใช้งบ2 ล้านครับ
2 ล้าน 2 ล้าน
2 ล้าน
อุ้ยแต่2 ล้านเท่านี้ผมว่าคุ้มอ่ะ
กับต้นไม้
อันนี้ใช้เวลาก่อไฟนานนะครับตรงนี้
เดี๋ยว
2 ล้านคือต้นไม้ด้วยรวมทั้งหมดด้วย
นี่มันเครื่องทำหมอก อุ้ยสวย
2 ล้านต้นไม้ครับ
สวยงามมาก
ครับ
เดินเข้ามาแบบสดชื่นมากเลยนะพี่นะ
ครับ
สวยจริงๆ
ผมก็พูดไม่ออกกันมายืนดูแล้วก็เอ้ยอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้ยคุณควรจะภูมิใจมากๆครับผมว่านี่มันไม่ธรรมดาจริงๆ
ใช่ ตอนแรกผมว่าความฝันหรือเปล่าว่าผมมายืนอยู่พอเห็นอย่างนี้แล้วหายเหนื่อย
โอเคครับผมว่าก็สำหรับผมรู้สึกตอนแรกว่าคาดหวังเป็นแค่ EP เบาๆมาทักทายเป็น FC ติดตามผลงานเขาแต่วันนี้รู้สึกว่าได้ข้อคิดเราก็ได้ทัศนคติการทำธุรกิจที่อยากแชร์ให้กับทุกคนที่ติดตามพวกเราค่อนข้างมาก
ครับ ได้ครับ ได้ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ได้ความรู้เรื่องอาหารทะเล
ครับ
จากเรียกว่ามุมมองของชาวประมงด้วยโอเคไงก็ผมว่าทิ้งท้ายนิดนึงแล้วกัน
ครับขอบคุณครับ ครับ
พี่บังฮาซันช่วยพูดเป็นแรงบันดาลใจหน่อยไหมครับว่าถ้าเกิดใครอยากเริ่มทำธุรกิจหรือทำมาค้าขายเริ่มมาไม่มีต้นทุนชีวิตเหมือนที่พี่บังฮาซันผ่านมาเนี่ย
ครับ ครับ
เขาควรจะยังไงบ้างให้กำลังใจตัวเองยังไงดี
ได้ แต่จริงคำว่าไม่มีต้นทุนชีวิตนะครับมันก็พูดได้แหละแต่จริงทุกคนมีต้นทุนต้นทุนของเราคือกำลังแรงความคิด นั่นคือต้นทุนของชีวิตดังนั้นผมตอนผมเริ่มทำใหม่ๆมันก็จะมีโอกาสผิดพลาดเนี่ยก็เหมือนเส้นกราฟหุ้นตลาดหุ้นหรืออะไรต่างๆมันมีต่ำแสดงว่ามันกำลังจะสูงมันสูงมันมีโอกาสจะต่ำได้เสมอดังนั้นทุกอย่างพออยู่จุดหนึ่งเราก็ต้องมีสติเพราะสติมาปัญญาเกิดสติเตลิดก็จะเกิดปัญหาถ้าเราไม่มีปัญญาเราก็จะมีปัญหาถ้าเรามีปัญหาเราก็จะไม่มีปัญญานะครับและเรามาสร้างปัญญาด้วยกันดังนั้นผมจะคิดเสมอว่าเฮ้ยตอนนี้เราสูงอยู่เดี๋ยวเราจะต่ำเมื่อไหร่ก็ได้นะถ้าเราท้อแท้สิ้นหวังระทมขมขื่นจงนึกว่าถ้าคุณอยู่ในเฮ้ยชั้นต่ำสุดแสดงว่ากำลังจะสูงขึ้นครับ ครับผม
ผมปรบมือให้เลยครับทัศนคติผู้ชายคนนี้และที่ชอบที่สุดด้วยนะครับก็คือความสำเร็จตรงนี้มันมาจากการที่เขาเห็นคุณค่าของเรียกว่าต้นทุนชีวิตหนึ่งอย่างของเขานั่นคือทรัพยากร
ครับขอบคุณครับ ครับ ใช่ ครับ
ทางทะเลเขามาจากการเป็นชาวประมงมาก่อนด้วย
ครับ ครับ
นะครับยังไงก็ฝากผลิตภัณฑ์ของบังฮาซันไว้ด้วยกันนะครับใครอยากเห็นพวกเรา
ได้ครับ
collab กันอีกนะครับสาระตั้มเชฟโจ้บังฮาซัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
อยากเห็นพวกเราไปลงเรือตกปลาด้วยกันหรือไปทำอะไรด้วยกันฝากคอมเมนต์กันนะครับ
ได้ ฝากคอมเมนต์เลยนะครับคอมเมนต์เยอะๆเลย
แล้วก็ฝากติดตามทั้งบังฮาซันเชฟโจ้นะครับแห่งร้านไข่จินด้วยสาระตั้มเหมือนเดิมนะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันใน
ได้ครับ ได้ครับ ได้ครับ
EP หน้าอย่าลืม
ได้ครับ
กดแชร์กด subscribe ของช่องพวกเรานะครับต้องเจอตัวจริงด้วยนะครับต้องเป็นช่องจริง
ครับ ใช่
ช่องก๊อปพวกเราก็ค่อนข้างเยอะผมก็โดนบ่อยเหมือนกัน
ใช่ โดนตรงไหนเนี่ย
นะครับครับผมบังฮาซันสวัสดีครับ
ครับ See you ร้อยจัด
โอ้เท่มากเลยเนี่ย
ร้อยจัด ร้อยจัดร้อยจัดไดเรกไดเรกไดเรก